สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ที่รับชมนะครับเลขเด็ดแอดต่อในขณะนี้ ก็มีนะครับแนวทางสิบบนตัวเดียวนะครับเป็น สองสูตรเทียบชนได้ตัวเดียวนะครับสถิติก็เป็นสูตรระยะสั้นนะครับหกงวดติดด้วยกัน เอามาให้ เอฟ ซี ได้พิจารณารับชมกัน พอพูดถึงนะฮะนอกเรื่องสักครู่นะครับ สำหรับลาวพัฒนาเมื่อวานนะครับ ปังกันหรือเปล่านะครับ สี่แปดน้อยชุดมากสำหรับสูตรใหม่ที่มาก็คงจะต้องใช้สูตรเดิมสูตรเก่าต่อเนื่องนะครับ กับสูตรสิบบนตัวเดียวนะก็เป็นสูตรที่ใช้ได้ได้ดีนะครับนะ สำหรับในสูตรนี้นะครับนะ เดี๋ยววิธีคิดวิธีทำเดี๋ยวพา เอฟ ซี รับชมช่วงท้ายๆคลิปก็แล้วกัน อ่ะมาดูอย่างในงวดแรกนะครับ ก่อนอื่นนะครับขอฝากคำเตือนไว้ให้ทุกท่านได้พิจารณารับชมเป็นแนวทางกันก่อนนะครับขอฝากคำเตือนด้วยก็แล้วกัน นะครับนะ มาดูคำเตือน สักนิดนะครับ อ่ะมาดูคำเตือนนะครับ คำเตือนนะครับเป็นเพียงการคำนวณย้อนหลังนะครับจากสถิติผลออกรางวัลเท่านั้นนะครับ ก็มีทั้งเข้าและหลุดได้นะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ สำหรับ เอฟ ซี ที่อยากจะเข้าแนวบ้านแนวทางนะครับเพื่อรับชมแนวทางฮานอยลาวพัฒนานะครับแล้วก็ลาวฮานอยเนาะแล้วก็รัฐบาลไทย แอดไลน์เข้าบ้านแนวทางครับแอดพิมพ์ไปที่ ไอ ดี ไปที่ไลน์นะครับพิมพ์ แอด นำหน้าค้นหาเพื่อนนะครับพิมพ์ แอด นำหน้า สามศูนย์เก้า บี เค จี อี นะครับเดี๋ยวมีแอดมินคอยตอบท่านหรือจะสนใจแนวทางสอบถามพูดคุยกับแอดต่อส่วนตัวได้ที่ ที โอ จุด เอ็น ยู เอ็ม บี อาร์ หนึ่งแปดเก้าศูนย์ เดี๋ยวแอดจะดึงไลน์เขาดึงเข้ากลุ่มให้นะครับนะ มาดูในส่วนของสิบบนตัวเดียวนะครับนะสิบบนตัวเดียวนะ สิบบนตัวเดียวนะครับ ก่อนอื่นนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยก็แล้วกันนะครับนะเอามาดูสิบบนตัวเดียวนะครับสถิติ หกงวดติดด้วยกัน นะครับสิบบนนะครับ งวดแรก นะครับคำนวณได้สาม คำนวณได้สาม ผลรางวัลที่ได้นะครับคือสามสามหก นะครับก็ เข้าที่ตำแหน่งหลักสิบบน เป็นงวดแรก มาดูงวดที่สองนะครับ คำนวณได้สี่ ผลรางวัลที่ได้คือ ศูนย์สี่หนึ่ง เข้าที่เลขสี่ในหลักสิบบน นะครับ ถัดมาครับคำนวณได้เลขหก ผลรางวัลที่ได้นะครับ แปดหก เจ็ด เข้าที่เลข นะครับ เป็นงวดที่สาม นะครับ ถัดมาครับคำนวณได้ศูนย์ ผลรางวัลได้ศูนย์สี่เอ่อหกศูนย์หกนะครับไม่ใช่ศูนย์สี่หกศูนย์หกนะ เข้าไปที่เลขศูนย์ นะครับ เข้าที่เลขศูนย์ ถัดมาครับคำนวณได้ที่ เลขหกนะผลรางวัลที่ได้นะครับหกหกสอง ก็เข้าที่เลขหกในตำแหน่งหลัก สิบบนก็เป็นงวดที่ ห้า นะครับ ถัดมาครับคำนวณได้เก้า อันนี้ผิดคาดนะครับ เอฟ ซี นะ เก้ากับหัวนะครับสามตัวท้ายได้หกหกห้า เก้ากับหัวเป็นเลขหกนะครับนะ <laughs> นะเข้าที่ห้าเก้านะครับ ในตำแหน่ง หลักหน่วย นะครับนะ นะครับเข้าที่ตำแหน่งหลักหน่วยนะครับก็ พิจารณาฮะพิจารณานะครับ สูตรทุกสูตรนะครับคำนวณให้ปักหลักแต่ใช้จริงไม่รู้จะปักหรือไม่นะครับนะก็ต้องพิจารณาครับ ทีนี้มาดูในส่วนของสูตรการคำนวณครับทั้งสองสูตรนะเทียบชนแล้วนะครับจะได้ตัวเดียวนะครับนะ จะได้ตัวเดียวนะครับในสูตรนี้นะเอา กลับมาดูที่สูตรการคำนวณนะครับสูตรแรกนะฮะสูตรแรกในสูตรหลักสิบบนนะครับสูตรหลักสิบบนสูตรแรกนะครับ ให้ใช้นะครับสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งมาตั้ง คือ หก หกห้า แล้วก็สามตัวหน้านะครับหมุนครั้งที่ หนึ่งนะฮะ นะ วิธีทำนะครับ เอาหลักหน่วยบนสองครั้งนะครับ หลักร้อยหมุนครั้งที่หนึ่งหลักสิบหมุนครั้งที่หนึ่งนะครับมาประมวลผลกัน บวกเลขคงที่ครับเลขหกนะ ห้าบวกกันสามครั้งเป็นสิบห้านะครับสิบห้าไปบวกศูนย์ก็ได้สิบห้านะครับสิบห้าไปบวกหกเป็นยี่สิบเอ็ดได้หนึ่งนะครับ อ่ะบวกสี่คงที่นะครับได้ห้า สูตรแรกผ่านไปครับสำหรับสูตรหลักสิบบนนะครับอ่ะ สูตรแรกผ่านไป มาดูในส่วนสูตรที่สองหลักสิบบนนะครับหลักสิบบนสูตรที่สองนะฮะ ก็จะใช้นะครับสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งมาตั้งก็คือศูนย์ห้าสาม ไม่ใช่สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะ สามตัวหน้าฮะสามตัวหน้าหมุนครั้งที่หนึ่งนะครับนะ สามตัวหน้าหมุนครั้งที่หนึ่งนะครับมาตั้งนะครับก็จะเป็นผลลัพธ์ออกมานะครับ นะครับ ก็จะใช้ ในส่วนของนะครับ หลักร้อยนะครับหมุนครั้งที่หนึ่งสามครั้งนะครับ หลักสิบหมุนครั้งที่หนึ่งนะครับครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งแล้วก็ หลักหน่วยหมุนครั้งที่ ครั้งที่ หนึ่งนะครับสามครั้งนะ นะครับแล้วก็บวกเลขคงที่ทุกครั้งนะครับอย่าลืมนะ บวกเลขคงที่ทุกครั้งนะครับ มาดูนะครับ ศูนย์บวกกันสามครั้งก็ได้ศูนย์นะครับนะสามบวกสามเป็นหกนะครับหกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดไปบวกแปดนะครับเป็นสิบเก้านะครับสิบเอ็ดไปบวกแปดเป็น สิบเอ็ดนะหกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดสิบเอ็ดไปบวกแปดเป็นสิบเก้านะครับนะ เก้านะครับบวกสองคงที่ครับเลขคงที่ทุกครั้งหรือสองนี่หนึ่ง ดังนั้นนะครับตัวชนนะครับก็คือเลขหนึ่งเด่นที่หนึ่งนะครับทั้งสองสูตรนะตัวเราก็เป็นห้ากับเก้านะครับนะ ตัวรองก็จะได้ห้ากับเก้าเด่นที่สุดคือเลขหนึ่งนะครับ เอฟ ซี นะดังนั้นนะครับ หลักสิบบนตัวเดียวนะครับในรอบนี้เด่นที่หนึ่งเดี๋ยวใครไม่รู้นะครับดับใครไม่รู้แต่ผมไม่มีดับนะครับนะว่ากันไปตามสูตรเลย ดังนั้นนะครับเราจะมาดูตรงเนื้อหาที่ว่าตรงนี้กลับมาหน้าแรกครับ กลับมาดูอีกครั้งครับอ่ะสิบบนในงวดนี้ได้หนึ่งนะครับสิบบนตัวเดียวได้หนึ่งนะ สำหรับในงวดวันที่หนึ่งนะครับตุตคเนาะ นะครับหกเจ็ดเราได้ นะครับได้ที่เก้า มันหลุดนะครับมันหลุดมันไม่มา ไปเข้าที่หลักหน่วยบนนะเก้ากับหัว สำหรับในวันนี้นะครับนะได้หนึ่ง อ่ะแอดจับคู่ให้เลยนะครับคู่เด่นมีหนึ่งสี่นะ นะครับหนึ่งสี่ แล้วก็จะเป็น หนึ่งสี่นะครับ หนึ่งสี่คู่เด่นนะครับหนึ่งสี่ หนึ่งเก้า หนึ่งห้านะครับ หนึ่งหก หนึ่งศูนย์ นะครับนะอยู่หกคู่ด้วยกัน นะครับจดให้เป็นคู่ให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันเบื้องต้นเลย คู่เด่นนะครับ หนึ่งสี่นะพิจารณากันดูนะครับเป็นแนวทางว่ากันไปตามสูตรการคำนวณ สำหรับในคลิปนี้ก็หาลอตเตอรี่ไว้ก่อนจากกันก็ฝากสำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมใหม่นะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์สูตรหวยคำนวณเลขเด็ดตัวหนึ่งด้วยก็แล้วกันนะครับนะในวันที่ สิบหก นะครับต่อขอเนาะ ฝากด้วยแล้วกันนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยก็แล้วกันนะครับสำหรับในคลิปนี้ครับจบเพียงเท่านี้ทุกท่านสวัสดีครับ